สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อว่าครูปวรีขาวสมบูรณ์นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูฝ้ายก็ได้ค่ะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานะคะ วันนี้จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของโครงสร้างทางสังคมค่ะ โครงสร้างทางสังคมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะของวิชาสังคมวิทยา ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของวิชาสังคมศาสตร์นะคะ เป็นการศึกษาแบบแผนความสัมพันธ์ของมนุษย์นะคะในสังคมอย่างเป็นระบบ วิชานี้นะคะเป็นการศึกษานะคะ เกี่ยวกับมนุษย์และสังคมนะคะพูดง่ายๆคือความสัมพันธ์ของมนุษย์และสังคม นี่จะเป็นคำหลักที่นักเรียนจะได้ยินตลอดทั้งคาบนี้เลยนะคือคำว่าความสัมพันธ์คำว่ามนุษย์ และก็คำว่าสังคมนะคะมี3คำ บิดาแห่งวิชาสังคมวิทยานะคะ ท่านนี้นะคะเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ชื่อว่าออกัสคองนะเป็นผู้ที่คิดนะคะวิชาสังคมวิทยาขึ้นเป็นคนแรกนะแต่ก่อนนะคะที่จะมีคุณออกัสคองเนี่ยนะมีนักปรัชญาเมธีชาวกรีกนะคะอยู่ที่เมืองเอเธนส์นะคะคนนี้ชื่อว่าอริสโตเติล อริสโตเติลกล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะมนุษย์อยู่ร่วมกันนะคะอยู่รวมกันเป็นสังคมนะคะมีการรวมกลุ่ม มีการพึ่งพานะคะมีจุดมุ่งหมายเพื่อความอยู่รอดนะคะและเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ คำที่สำคัญที่สุดคือการอยู่ร่วมกันเพื่อความอยู่รอดนะคะมนุษย์อยู่รวมกันทำไมเพราะว่า ในสังคมอดีตนักเรียนเราต้องอยู่รวมกันไม่งั้นอาจจะมีสัตว์ร้ายนะคะมาทำร้ายเราแล้วอาจจะตายได้นะคะนี่คือเหตุผลง่ายๆเลยที่มนุษย์ต้องอยู่รวมกันนะครับเพื่อที่จะทำให้เราไม่ตาย นะคะ แล้วจากอดีตเนี่ยมันวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนะคะทำให้มนุษย์ในปัจจุบันก็ยังอยู่รวมกันในสังคมอยู่ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักคำว่าสังคมก่อน สังคมเกิดจากการอยู่รวมกันของคนตั้งแต่2คนขึ้นไป นะคะอย่างเช่นครูฝ้ายคนเดียว ถือว่าเป็นสังคมไหมคะ ไม่ได้เป็นสังคมนะคะ สังคมจะต้องมีคนอีกคนนะคะมากกว่า1คนเนี่ยมาอยู่รวมกันครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้ครูอยู่คนเดียวครูคิดว่าครูอยากจะทานอะไรใช่ไหมคะครูอาจจะอยากจะทานข้าวผัด ครูก็เดินไปซื้อข้าวผัดได้ แต่ เราลองทดลองค่ะนักเรียนลองทดลองสะกิดเพื่อนข้างๆก็ได้นะคะถามว่าเย็นนี้จะกินอะไรนะคะเพื่อนบอกว่าไม่ฉันไม่ได้อยากกินข้าวผัด ฉันอยากกินสุกี้ เพื่อนอีกคนนึงบอกว่าไม่ฉันอยากกินข้าวมันไก่เห็นไหมคะเมื่อมีสังคมมีคนมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายนี่คือความวุ่นวายระดับเล็กๆที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะเมื่อมีการรวมกลุ่มกันของคนที่มีจำนวนมากขึ้นจะมีความวุ่นวายตามมาเพราะมีคนแต่ละคนเนี่ยจะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนจะมีความแตกต่างเฉพาะบุคคลนะคะมีความแตกต่างกันของตัวบุคคลทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนี่คือความวุ่นวายเล็กๆที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ การที่มาอยู่รวมกันใช่ไหมคะก็จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะเราบอกแล้วมนุษย์นะคะเกิดจากการรวมกันของคนสองคนขึ้นไปใช่ไหมคะมาอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะต้องมีการปฏิสัมพันธ์นะมีการกระทำการระหว่างกันทั้งทางตรงนะคะทางตรงและทางอ้อมสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ต้องอยู่รวมกันเป็นสังคมนะคะเพราะ 1. มนุษย์มีระยะเวลาของการเป็นทารกที่ยาวนานกว่าสัตว์อื่น นะคะถ้านักเรียนไปลองไปดูคลิปนะคะพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคะคลิปของม้าลายคลอดลูกนะคะหรือคลิปของยีราฟคลอดลูกนักเรียนจะเห็นว่าเพียงระยะเวลาไม่นานเมื่อยีราฟและม้าลายคลอดลูกออกมาปุ๊บ ลูกยีราฟ จะสามารถที่จะลุกขึ้น แล้วก็เดินได้ นะคะแต่มนุษย์นะคะระยะเวลาเป็นทารกเนี่ยตอนที่เราเป็นทารกเนี่ยเราเป็นยาวนานกว่าสัตว์อื่นบางคนนะคะกว่าจะเดินได้ใช้ระยะเวลาเป็นปีนะคะกว่าจะพูดได้นะคะ เราจึงต้องพึ่งพาคนอื่นในระยะเริ่มต้นของชีวิตที่ยาวนานกว่าสัตว์อื่น ข้อ 2 มนุษย์มีความสามารถทางสมองที่ มากกว่าสัตว์อื่นนะคะมนุษย์มีสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์อื่นเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวนะเนี่ยอาจารย์อะไรอะปลาโลมาปลาวาฬอะ สมองใหญ่กว่ามนุษย์ตั้งเยอะเราเทียบกับน้ำหนักตัวนะคะมนุษย์มีสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์อื่น มนุษย์มีความสามารถในการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะและมีความสามารถในการส่งต่อวัฒนธรรม คำนี้เป็นคำที่สำคัญอีกเช่นกันค่ะนักเรียนคือคำว่าวัฒนธรรมสัตว์อื่นไม่มีวัฒนธรรมเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าสัตว์อื่นใช้คำว่าอะไรนะคะแต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่มีวัฒนธรรมวัฒนธรรมเกิดจากการเรียนรู้สั่งสอนถ่ายทอดนะคะจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อเรารู้แล้วว่ามนุษย์นะคะมี ความสำคัญที่มนุษย์จะต้องมาอยู่รวมกันเป็นสังคมเนี่ยเราจะมาดูกันว่า โลกนี้เนี่ยได้แบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทนะคะในโลกนี้เนี่ยคำว่าสัตว์เนี่ยในทางสังคมวิทยานะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นทางสังคมวิทยาจะแบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทนะคะคือสัตว์โลกกับสัตว์สังคมนะคะ สัตว์โลกคือสัตว์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการกระทำการระหว่างบุคคลนะคะระหว่างสังคมนะคะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเดียวเช่นสุนัขแมวหรือเมื่อกี้ยีราฟนะคะเกิดมาปุ๊บก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อมาคือสัตว์สังคมสัตว์สังคมจำเป็นจะต้องมีการกระทำกันระหว่างสังคมจะต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม นะคะรวมกันเป็นกลุ่มทำไมเมื่ออยู่กันเป็นกลุ่มจะมีการ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีการกระทำร่วมกัน เช่นมนุษย์ ช้างต่อแตนมดนะคะสัตว์เหล่านี้จะไม่อยู่ตัวเดียวนะคะจะต้องมีการกระทำกันระหว่างสังคมนะคะอยู่กันเป็นฝูงนะคะอยู่กันเป็นโขลงอย่างช้างอยู่เป็นโขลงนะคะอยู่กันเป็นรังหรือว่ามนุษย์ก็อยู่กันเป็นสังคมนะคะสัตว์เหล่านี้จะต้องอยู่ร่วมกันมีการพึ่งพาอาศัยกัน นะคะโดยสรุปแล้วนะคะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะมนุษย์จะต้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อความอยู่รอดเห็นไหมคะนี่คำพูดเดียวกับอริสโตเติลเลยมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันเพื่อความอยู่รอดไม่งั้นเราไม่รอดนะคะเราต้องอยู่ด้วยกัน ครูเอารูปมาให้นักเรียนดูนะคะรูปของมนุษย์นะคะรูปของ ฮิปโปนะคะรูปของผึ้งนะคะที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็แบ่งภาพออกเป็นสัตว์โลกสัตว์สังคมและมนุษย์นะคะ สัตว์โลก อยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะอยู่ได้ตัวเดียวนะคะ เรียนรู้แล้วเกิดเป็นสัญชาตญาณนะคะอยู่ตัวเดียวก็คือสันโดษคำว่าสันโดษนั่นเองสามารถอยู่ได้ตัวเดียวนะคะเรียนรู้แล้วเกิดเป็นสัญชาตญาณนะคะปรับตัวเพื่อความอยู่รอด สัตว์สังคมนะคะเรียนรู้แล้วเกิดเป็นสัญชาตญาณเหมือนกันนะคะพึ่งพาอาศัยกัน แต่ต้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อความอยู่รอดนะคะเห็นไหมคะสัตว์โลกกับสัตว์สังคมเหมือนกันตรงที่มีสัญชาตญาณเหมือนกันนะคะแต่สัตว์โลกอยู่ตัวเดียวสัตว์สังคมอยู่กันเป็นกลุ่ม ทีนี้มาดูมนุษย์ มนุษย์อยู่กันเป็นกลุ่มเหมือนกับสัตว์สังคมนะคะก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนั่นแหละแต่มนุษย์เรียนรู้แล้วเกิดเป็นวัฒนธรรม นะคะสัตว์อื่นเรียนรู้แล้วเกิดเป็นสัญชาตญาณ เมื่อเราเทียบกับขนาดสมองกับน้ำหนักตัวนะคะมนุษย์จะมีสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์อื่น ต่อมาเราจะมาดูลักษณะพิเศษของมนุษย์ที่มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะมีได้แต่สัตว์อื่นไม่มี นะคะ คนเท่านั้นที่จะมีได้นะคะสัตว์อื่นถึงแม้จะเป็นตอแตนมดนะคะก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งนี้เหมือนมนุษย์ได้นะคะคือ 1 มนุษย์สร้างระบบสัญลักษณ์นะคะระบบสัญลักษณ์คือสิ่งที่ใช้แทนสิ่งอื่นนะคะเกิดจากการเรียนรู้สั่งสอนผ่านการขัดเกลาทางสังคม ซึ่งไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เองนะคะมีแค่คนเท่านั้นที่จะมีได้เช่นเนี่ยคำพูดภาษา เนี่ยที่ครูกำลังพูดกับนักเรียนอยู่เป็นภาษา เราไม่เคยเห็นสัตว์อื่นพูดได้นะคะและภาษาของมนุษย์ก็มีความแตกต่างกันไป นะคะมีสัตว์อื่นก็จะมีความแตกต่างกันไปภาษาอื่นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็แตกต่างกันกับภาษาเยอรมันก็ไม่เหมือนกันนะคะสัญลักษณ์ต่างๆนะคะสัญลักษณ์จราจรอย่างเงี้ยก็จะ มีมนุษย์ก็จะมีนะคะแต่ว่าสัตว์อื่นไม่มีนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมมติครูทำเครื่องหมายอย่างนี้ นักเรียนก็จะรู้ว่าครูกำลังบอกรักนักเรียนอยู่แต่ถ้าครูไปทำเครื่องหมายอย่างนี้ใส่แมวน้อยที่บ้านของนักเรียน นะคะหรือว่าใส่ แมวเดินมาก็ แมวก็ไม่รู้ว่าครูกำลังจะแสดงความรักให้กับเขาอยู่ใช่ไหมคะนี่เพราะว่ามันไม่ใช่ แมวไม่รู้จักระบบสัญลักษณ์นี้ และก็ระบบสัญลักษณ์นะคะแต่ละภาษานะคะก็มีความแตกต่างกันนะคะนี่อย่างนี้นะคะก็นักเรียนดูก็รู้ ใช่ไหมแล้วถ้าครูไป ยกให้กับเจ้าหมาน้อยอย่างเงี้ยหมาก็ไม่รู้ว่าครูกำลังโป้งอยู่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะมีได้เท่านั้นนะและระบบสัญลักษณ์นะคะแต่ละวัฒนธรรมจะมีความแตกต่างกันนะคะเหมือนภาษาเลยเช่นเครื่องหมายนี้ นะคะถ้าเป็นประเทศไทยก็จะมีความหมายแบบหนึ่งนะแต่ถ้าที่ฮาวายนะเครื่องหมายนี้จะเป็นเครื่องหมายการสวัสดีนะคะทักทายของชาวฮาวายนะคะเป็นความแตกต่างกันนะคะอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์มีนะคะแต่สัตว์อื่นไม่มีคือมนุษย์เรียนรู้แล้วเกิดเป็นวัฒนธรรม นี่คือสิ่งที่สำคัญมากค่ะนักเรียนมนุษย์มีวัฒนธรรมแต่สัตว์มีสัญชาตญาณค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูถึงองค์ประกอบของสังคมนะคะสังคมนะคะจะประกอบด้วยนะคะสิ่งต่อไปนี้1คือประชากรนะคะประชากรจะมีตั้งแต่2คนขึ้นไปเรารู้แล้วคนคนเดียวไม่ได้ถือเป็นสังคมเนาะนะคะต้องมีคนมากกว่า1คนถึงจะเป็นสังคมนะคะสังคมที่มีขนาดเล็กที่สุดและเป็นสังคมที่สำคัญที่สุดด้วยก็คือครอบครัวครอบครัวประกอบด้วยพ่อแม่ลูกนะคะบางครอบครัวอาจจะมีพ่อแม่ลูกญาติอันนี้จะเป็นครอบครัวขยายครอบครัวเดี่ยวแตกต่างกันไป อาณาเขตนะคะโดยทั่วไปคนในสังคมจะอาศัยอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะอาจจะมีขนาดที่จำกัดเช่นในบริเวณบ้านในบริเวณโรงเรียนนะคะอาณาเขตบางอย่างจะรวมไปถึงอาณาเขตของรัฐชาติอย่างเงี้ยค่ะ ชาติไทยกับรัสเซียนะคะ มีขนาดที่ ไม่เท่ากันนะคะราชอาณาจักรไทยนะคะกับ ประเทศฝรั่งเศสก็มีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์นะคะ สมาชิกในสังคมจะต้องมีความสัมพันธ์และต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะมีการทักทายมีการทำงานร่วมกันมีการอยู่รวมเป็นกลุ่มเป็นคณะ ต่อมานะคะการจัดระเบียบทางสังคมนะคะมีเพื่อป้องกันความขัดแย้ง ของสมาชิกนะคะช่วยให้สังคมอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณครูบอกแล้วว่า เย็นนี้กินอะไรดีนะคะอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้แต่ถ้าเรามีกฎระเบียบล่ะว่าวันนี้เด็กหญิง A คิดนะพรุ่งนี้ให้ B คิดอันนี้ก็อาจจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมคะแบบว่าเป็นการรวมกันอย่างเป็นระเบียบทำให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะคะแล้วถ้าเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นล่ะอย่างเช่นการจัดระเบียบจราจรนะคะ อ้าวถ้าเกิดผ่าไฟแดงเห็นไหมคะถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งละเมิดกฎขึ้นมาผ่าไฟแดงเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะคะการควบคุมเวลาเปิดปิดของสถานบันเทิงนะคะหรือแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะที่เกิดสถานการณ์นะคะ ไวรัสโคโรนานะคะเกิดสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยนะคะเกิดพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะมีการเคอร์ฟิวไม่ให้ออกจากบ้านในช่วง 4 ทุ่มอันนี้ก็เป็นการจัดระเบียบทางสังคมอย่างหนึ่งนะคะต่อมาเรามาดูว่ามนุษย์นะคะยังมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองนะคะเมื่อคนในสังคมมาอยู่ร่วมกันภายใต้สภาพแวดล้อมนะคะก็จะสร้างขนบ นะคะวัฒนธรรม ขึ้นเฉพาะตนเองนะคะยกตัวอย่างนะคะวัฒนธรรมแต่ละที่อาจจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันเช่นวัฒนธรรมการไหว้ใช่ไหมคะคนไทยทุกคนไหว้นะคะแต่ถ้าเราไปไหว้ที่บริเวณประเทศรัสเซียเขาก็อาจจะนี่มันไม่ใช่การทักทายของประเทศฉันใช่ไหมคะหรือว่าครูไปไหว้อย่างนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็อาจจะไม่รู้แล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ของฉันและของฉันต้องมีการกอดการจับมือกันแต่ละวัฒนธรรมแตกต่างกันนะคะมีความเหมือนและต่างกันวัฒนธรรมของคนไทยด้วยกันเองเนี่ยของคนภาคเหนือกับคนภาคใต้ก็มีความแตกต่างกันของคนภาคกลางนะคะกับคนภาคอีสานก็แตกต่างกันแต่ละที่จะมีวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตนเอง นะคะที่แตกต่างกันไป หน้าที่ของสังคมนะคะสังคมมีหน้าที่ดูแลสมาชิกของสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะสร้างความเป็นธรรมให้ เกิดขึ้นในสังคมประสานประโยชน์ระหว่างสมาชิกในสังคมส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ ของสมาชิกในสังคมปลูกฝังจิตสำนึกนะคะจิตสำนึกที่ดีของสมาชิกในสังคมนะคะนี่คือหน้าที่ของสังคมที่จะต้องให้สมาชิกทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบไม่มีความขัดแย้งกัน นะคะ ต่อมา คำนี้นะคะคือคำที่สำคัญของบทนี้แล้วคือคำว่าโครงสร้างทางสังคม โครงสร้างทางสังคมหมายถึงส่วนต่างๆที่ประกอบกันเป็นความสัมพันธ์ระบบความสัมพันธ์ของมนุษย์นะคะ ส่วนประกอบดังกล่าวจะต้องเป็นเค้าโครงที่ปรากฏในสังคมมนุษย์ทุกๆสังคมแม้จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปในแต่ละสังคม แต่ในทุกสังคมจะต้องมีสิ่งหนึ่งคือความสัมพันธ์ โครงสร้างทางสังคมจะเน้นในส่วนของความสัมพันธ์ของสังคมมนุษย์นะคะเป็นความสัมพันธ์นะคะต่างๆเนี่ยความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย มันจะมาประกอบกันนะคะและทำให้สังคมมนุษย์นั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ องค์ประกอบของโครงสร้างทางสังคมนะคะมีอยู่3อย่างนะคะ 1. กลุ่มสังคม 2. การจัดระเบียบทางสังคมและ 3. สถาบันทางสังคม นะคะในครั้งนี้นะคะเราจะเรียนเพียงเรื่องเดียวนะคะคือเรื่องกลุ่มสังคมในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมและสถาบันทางสังคมเราจะเรียนกันต่อในครั้งต่อไปนะคะ กลุ่มสังคมคืออะไร กลุ่มสังคมคือกลุ่มคนที่อยู่รวมกัน อ้าวคำนี้มาอีกแล้วอยู่รวมกันเพราะมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ตั้งแต่2คนขึ้นไป และจะต้องมีเป้าหมายหรือมีวัตถุประสงค์ร่วมกัน นะคะต้องอยู่ร่วมกันในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง นานพอควร และที่สำคัญที่สุดจะต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กัน นะคะถ้าขาดข้อนี้ไป กลุ่มนั้นจะไม่ใช่กลุ่มสังคมจะเป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนนะจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะมีการติดต่อสัมพันธ์กันเช่นครอบครัวสมาคมชุมชนชนชั้นทางสังคมนะคะ ประเภทของกลุ่มสังคมสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือกลุ่มปฐมภูมิและกลุ่มทุติยภูมินะคะคำว่ากลุ่มปฐมภูมิเป็นแปลว่ากลุ่มที่มีขนาดเล็กนะคะสมาชิกอยู่ร่วมกันมีความสัมพันธ์กันอย่างสนิทสนมแนบแน่นเช่นนักเรียนกับเพื่อนสนิทสนิทกันนะคะนักเรียนกับครอบครัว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 ต่างๆนะคะมีความสนิทกันนักเรียนกับเพื่อนในห้องอย่างเงี้ยเราเรียกชื่อเล่นกันได้เราสนิทสนมกันนะคะอันนี้เป็นกลุ่มแบบปฐมภูมินะคะมีความสัมพันธ์กันแบบแนบแน่นไม่เป็นทางการ นะคะต่อไปกลุ่มทุติยภูมิจะเป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะสมาชิกมีการติดต่อตามบทบาทหน้าที่มีการทำงานเฉพาะด้านมีความร่วมมือกันตามสถานภาพบทบาทที่กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะเช่นที่โรงเรียนนะคะคุณครูกับ ผู้อำนวยการบางโรงเรียนมีคุณครูเป็นร้อยคนเลยกับผู้อำนวยการไม่ได้มีความสนิทสนมกันนะคะหรือนักเรียนขึ้นรถเมล์มาใช่ไหมคะนักเรียนเจอกระเป๋ารถเมล์นักเรียนจ่ายเงินให้กับกระเป๋ารถเมล์นะคะเขาเป็นผู้ให้บริการนักเรียนนักเรียนเป็นผู้รับบริการอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแบบ ทุติยภูมิก็คือเราไม่ได้สนิทสนมกันเราแค่ทำตามหน้าที่นะคะความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้มีความสนิทแนบแน่นกันสักเท่าไหร่นะคะนายจ้างกับลูกจ้างกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูอีกอันหนึ่งนะก็คือ กลุ่มคนเนี่ยจะไม่มีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะเช่นคนที่มาชมคอนเสิร์ต นะคะ คนในคอนเสิร์ตนักเรียนไม่ได้มาด้วยกันนะคะ แต่มาอยู่รวมในคอนเสิร์ตเดียวกันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันคนที่มาชมภาพยนตร์อยู่ในโรงหนังเดียวกันแต่ไม่ได้มาด้วยกันนะแต่มาดูหนังเรื่องเดียวกันไม่ได้ถือเป็นกลุ่มสังคมเพราะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนักเรียนไปขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะคะไม่ได้มีเพราะไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์กันเมื่อไม่มีการปฏิสัมพันธ์จึงไม่ถือว่าเป็นกลุ่มสังคม นะคะ ที่สำคัญนะคะประเภทของกลุ่มสังคมเนี่ยนะคะ ความสำคัญเลยก็คือจะต้องมีการทำปฏิสัมพันธ์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นปฐมภูมิหรือทุติยภูมิก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะของเกี่ยวกับมนุษย์กับสังคมรู้แล้วว่ามนุษย์คืออะไรสัตว์แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะและที่สำคัญก็คือว่าเรารู้แล้วว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะเรารู้แล้วว่ากลุ่มสังคมมีอะไรบ้าง ทีนี้นะคะเรามาดูที่กิจกรรมท้ายบทที่ครูจะฝากให้นักเรียนกลับไปทำก็คือจากคำกล่าวที่ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมคำพูดนี้เอากลับมาอีกแล้วนะคะจากอริสโตเติลนะคะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมแล้วมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะมนุษย์ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเกิดโรคโควิด -19 นักเรียนจะต้องอยู่บ้านตลอดเวลานะคะทำให้นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ และนักเรียนสามารถวิเคราะห์อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง นะคะนักเรียนจะต้องอยู่บ้านตลอดเวลาจากที่นักเรียนต้องไปโรงเรียน นักเรียนต้องเลื่อนเปิดเทอม นักเรียนไม่สามารถที่จะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนได้นะคะนักเรียนจะต้องมีระยะห่างทางสังคมนะคะ เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอะไรต่อตัวนักเรียนเองครูอยากทราบจากตัวนักเรียนเองนะคะ และ การที่เราลดบทบาทจากสังคมหนึ่งเราอาจจะไปเพิ่มความสัมพันธ์กับอีกสังคมหนึ่งเช่นนักเรียนจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้น การใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นทำให้นักเรียน เป็นอย่างไรบ้างวิเคราะห์ความรู้สึกของนักเรียนและค่อยวิเคราะห์ว่ามันทำให้สังคมเนี้ยเกิด นะคะความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ รับชมมาจน หมดนะคะหมดในชั่วโมงนี้นะหมดคาบนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน